สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายแอบแซบนะครับผมนะก็อยู่ในค่ายแอบแซบเหมือนเดิมเนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องให้มาเล่นเกมใหม่ของค่าย PG นะครับทุน 5,000 เบ็ด100 มา ลุยกันเลยครับพี่น้องนะ 1,000 รอบยาวๆตัดๆไปครับผม ผมก็เล่นดูประมาณ 2-3 รอบแล้วนะครับเกมนี้เนาะก็ ถือว่านะครับผมนะเกมมาใหม่นะครับ ก็ยากพอสมควร <laughs> จริงๆเข้าโบนัสยากพอสมควรนะครับ มันยากเล่นๆนะพี่น้องยากของเทนะครับพี่น้องเลย เงย โมเมนต์ว่าเหรียญนะครับผมของเทของเทนะครับเนาะ ลองกันเบิ้งนะครับมันจะเป็นจังไงนะครับมันจะเป็นยังไงเนาะครับเนาะ <laughs> นี่มันก็จะเป็นวายแบบแตกไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับผมนะมันจะล็อก ถ้าไม่มีคอมโบมันก็จะหายนะครับก็ประมาณนั้นครับผม เดี๋ยวถ้ามีคอมโบมันก็จะไปต่อจังสีจังสีเนาะครับเนาะ <laughs> ก็สวัสดีคนยังไม่ทันได้นอนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวข่อยก็ยังไม่ทันได้นอนครับพี่น้องเอ้ยหัวแต่เบิ่งหนังจบเนาะครับผมนะ เบิ่งซีรีส์เกาหลีโอ้โห <laughs> ซีรีส์เกาหลีนะครับผมนะ บ่ผิดขออภัยนะครับ ยาวกันไปครับพี่น้องเอ้ย เกมใหม่นะครับผมเล่น 2-3 รอบนะครับก็เจ๊งไป 2-3 รอบเหมือนกันนะครับ เอา เจ๊งไปหลายรอบคือกันนะครับเนาะบ่แม่นเจ๊งรอบ2รอบนะครับผมนะเจ๊งหลายรอบคือกันนะครับ ลองเบิ่งนะครับเกมใหม่เนาะครับเนาะเขาเฮ็ดมาให้เฮาลองเฮาก็ลองนะครับ ลองเกมใหม่ว่าซาน <laughs> โอ้เต็มเกี่ยวกับบอกพี่น้องเอ้ยเขาโบนัส4ตัวเนาะครับเนาะเอามาเบิ่งกันนะครับว่ามันแตกกระจุยกระจายขนาดไหนนะครับ ว้ายเป็นแม่ยิงโจรครับผม เฮาที่ถือปล้นหรือเฮาที่ปล้นมันนะครับผมนะ สวย โอ้เข้าโบนัสมันก็จะมีตัวคูณเนาะครับเนาะประมาณนี้เลยครับผม โอ้แต่เคยเข้าโบนัสได้เนี่ย <laughs> อาทิตย์เลนมา 2-3 รอบเนี่ยเขาจะเข้าโบนัสได้เนี่ยพี่น้อง เข้ายากพอสมควรนะครับเข้าโบนัสเนาะ ก็เอาเรื่องนะครับ ตอนนี้ก็ได้ 1,200 อยู่ครับพี่น้อง12 เท่า13 เท่าอยู่ตอนนี้ <laughs> โอ้ย ถ้าพูดถึงความยากเกมนี้นะครับผมให้ไปเลยนะครับผมนะ60เลยครับผมถ้าคะแนนเต็ม100ผมให้60เลยความยากครับผม จริงๆนะ ถึงมันจะเป็นวายแบบคอมโบแล้วล็อกนะครับก็ยากสมควรนะครับจริงๆนะ ไปกันเรื่อยๆสินะไปเขียวครับผมไปวิ่งเลย ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดเลยนะครับผมนะ มีเกมใหม่ๆอหย่างมาข่อยก็ที่อัปเดตมารีวิวให้เบิ่งนะครับเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับมันก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมนะ <laughs> <laughs> ถ้ามันไม่ก็โอ้ big win ครับพี่น้องเอ้ย บางนี่ 2,200 หวานเจี๊ยบครับผม ไปเรื่อยๆครับผม โอเคบางนี่สวยงามนะครับเนาะเอา 4,000 ไปเลยครับผม มีต่อบอสจังหวะนี้ว้ายพี่น้องเต็มเกียร์ครับผม ว้ายดอกนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับพี่น้องเอ้ยเมกาอีกแล้วเนาะครับเนาะแตกหมื่นครับผม ก็แตกมาประมาณ130เท่านะครับผมนะก็ใส่ได้ครับผมไปกันต่อเลยครับผม ตอนนี้ทุน 5,000 เท่าก็แตกมาหลายแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนะ <laughs> ไปกันเรื่อยๆครับผม ก็ขอกำไรสัก10,000ละกันนะครับ ก็ขอหยุดที่ 13,000ละกันเนาะ แล้วเบ็ดไปแรกก่อนนะครับเผื่อมันเข้ารอบที่2นะครับเนาะ ถ้ามันเข้ารอบที่2ก็ดีไปนะครับจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ <coughs> มันไปหาป่นอย่างเนาะแม่ โอ้แม่สาวน้อยวัวเลย <laughs> โอ้แม่สาวน้อย <laughs> ไปกันเรื่อยๆครับผม ก็ขออยู่ที่ 13,000ละกันนะครับ ถ้าไม่เข้าก็ขอชิ่งหนีเลยละกันนะครับขอเอา10,000พอเนาะ ก็เอาเรื่องพอสมควรนะครับเกมใหม่เนาะ ยากพอสมควรนะครับเข้าโบนัสยากจริงๆนะ ในความรู้สึกผมว่ามันเข้ายากมากนะครับ ถึงมันจะมีฟีเจอร์ Y lock มาให้เรานะครับผมนะมันก็ ดูไปดูมามันก็ยากอยู่ดีนะครับผมเพราะมันล็อกให้เฮาก็จริงแต่มันบ่ได้ respin ให้เฮาแหมเจ้าเข้าใจว่า คือมันต้อง combo ตลอดนะครับ งงไหม <laughs> งงบ่งงก็เบิ่งกันไปเนาะครับเนาะ มันต้องรีให้เฮาเนี่ยมันมาสิปึ๊บมันต้องรีให้เฮา ตัวที่มันค้างอยู่แล้วมันมาปึ้งคือ <laughs> เด้งเอาแล้วไงจังหวะนี้นะครับผมนะโบนัสรอบที่2มาไหมเอ่ยนะครับ มาปั๊บปั๊บโอเคได้ลุ้นต่อครับพี่น้องเอ้ยมา ตับตับมาตับตับมาครับพี่น้องบางนี่ตับตับมาครับผมปุ๊บตุ๊บตุ๊บเรียบร้อยบ่มาครับผม ขอปัดเศษครับผมขออยู่ที่ 13,000ละกัน เนี่ยมันต้อง respin ให้หมดจะดีมากเลยนะครับ <laughs> แต่ฟีเจอร์มันก็โอเคอยู่นะครับฟีเจอร์ล็อกไวแถวกลางเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมเกมใหม่ของค่าย PG นะครับผมนะเป็นจูนไปแล้วครับผมตอนนี้เนาะครับเนาะ เอาผู้ใดไปลองเบิ่งกับเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกหมู่กันในเด้อนะครับว่ามันแตกดีไหมนะครับ ส่วนตัวข่อยก็บอกไปแล้วนะครับความยากผมให้ไปเลย60เนาะครับเนาะ <laughs> ยากอีหลีนะครับ <coughs> โอเคแล้วครับผมนะจังหวะนี้ว่ายังไงครับผม ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ได้ลุ้นต่อครับพี่น้อง scatter 3ตัวนะครับผมนะตุ๊บมาตุ๊บมาซองหาจังหวะนี้บอบได้ลุ้นต่อครับพี่น้องเอ้ย ได้ลุ้นต่อครับผม ตุ๊บลงมาครับผมดอกนี้ขอสวยๆงามๆมับมับ โอเคได้ลุ้นต่อครับพี่น้อง ได้ลุ้นต่อครับพี่น้องจังหวะนี้ต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้ต้องมาโอ้ยจบแล้วนะครับ ไป โอเค <coughs> เนี่ยล็อกไว้แล้วมันก็จะ combo ไปเรื่อยๆนะครับไวก็ไม่หายนะครับ มันก็จะ combo ไปเรื่อยๆจังซี่นะครับ จบครับผม <laughs> ไปปัดเศษไปเลยครับผม ขอกำไร10,000เดียวก็พอนะครับผมในเกมใหม่เนาะครับเนาะ โอเคครับผมก็ไม่ขอไปต่อแล้วกันนะครับขอแตกที่ 10,000 เลยนะครับผมนะโอเค ก็มีประมาณนี้ครับผมเกมใหม่ของค่าย PG นะครับผมนะก็ ความยากกับ60เลยครับผมพี่น้องเอ้ยไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าครับผมไป